สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะจะมาติดสติกเกอร์ข้างรถนะคะ สติกเกอร์ตัวนี้นะคะจะเป็นงานพิมพ์เกรดถนอมสีผิวรถนะคะ นี่นะคะ กาวก็จะเป็นแบบกาวตารางนะคะ ถนอมสีผิวก็จะดูยากนิดนึงนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะมีเฉพาะที่ร้านนะคะ จะเป็นงานสั่งพิเศษนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการติดตั้งกันค่ะ สำหรับการติดตั้งในคลิปนี้นะคะ เราจะไล่จากตรงกลางมาล่าง สาเหตุเพราะว่าที่ประตูนะคะ มันจะมีร่องลึก เราจะทำแบบนี้เฉพาะประตูมีร่องเท่านั้นนะคะ ถ้าไม่มีร่องนะคะ เราสามารถจะไล่จากซ้ายไปขวา ขวาไปซ้ายได้เลยค่ะ